สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะวันนี้เรามาทำคลิปต้นฟิกนะคะ ลูกฟิกเรากำลังออกแล้วหนาวก็กำลังมานะคะ ฟิกเขาก็จะไม่โตนะคะเพราะว่าเจอหนาว เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาอาจจะแตก อาจจะแตกแล้วก็ตายไปนะคะก็จะเน่าไปเพราะเจอหิมะเจออะไรนะคะ แต่ถ้าลูกไหนที่เขาแข็งแรงมากๆนะคะ เขาก็จะไม่ตายนะคะเขาจะทนหนาวได้เขาก็จะอยู่นะคะปีนี้เรามาลุ้นว่าจะมีรอดกี่ลูกนะคะดูกิ่งนี้เราได้ทุกก้านเลยเนาะ นับได้เลยนะหนึ่ง สอง ดูข้างล่างนะสามสี่ห้า หกเจ็ด แปดลูกนะคะกิ่งนี้ ดูกิ่งนี้ก็ขึ้นเยอะนะคะยังเป็นตุ่มๆก็เยอะนะ แต่ถ้าไม่เจอหนาวนี่คือเราอิ่มเลยนะ เราจะอิ่มมากๆแล้วลูกใหญ่นะคะ ถ้าเขาโตเต็มที่เนี่ย โอ้มือเราไปโดนช็อกโกแลต ถ้าเขาโตเต็มที่เนี่ยมือเรานี่เต็มเลยนะคะขนาดเขาเพิ่งออกนะคะเนี่ย ยังลูกโตขนาดนี้นะคะ ถ้าเขาโตเต็มที่นี้ลูกใหญ่มากเลยนะคะ พันธุ์นี้หวานมากอร่อยนะคะเนื้อจะเป็นสีชมพูนะคะ ชมพูชมพูออกโอรสข้างในนะคะ อร่อยหวานลูกใหญ่ กำลังดกเลยปีนี้เพราะว่าต้นเขาเริ่มใหญ่เนาะแต่ว่า เขามาช่วงนี้เขามาออกช่วงนี้ก็จะเจอหนาวดูลูกนู้นใหญ่มากเลย เห็นไหมคะ อุ้ยโดนน้ำ ดูลูกนี้ บัง บังมาเนี่ยลูกนี้ใหญ่นะคะ นู้นก็มีขึ้นเต็มเลยขึ้นเกือบทุก เกือบทุกก้านเลยเนาะที่เขาติด แต่ว่ามันมาเจอหนาวนะคะมาเจอช่วงหนาวกั้น กั้นด้วยช่วงหนาวเนาะไม่รู้ว่าเขาจะรอดให้เราเท่าไหร่เนาะแต่เราก็จะมาลุ้น ปีที่แล้วก็ไม่รอดสักลูกนะ ปีก่อนนู้นรอดสี่ห้าลูก ปีที่แล้วนี่ไม่รอดเลยนะคะ เรายังตัดแต่งไม่ได้เนาะเพราะว่า ดูต้นเขาเนี่ยยังตัดแต่งไม่ได้นะคะ ต้นเริ่มใหญ่แล้วสี่ปีแล้วต้นเริ่มใหญ่แล้วนะคะ แต่ยังตัดแต่งเป็นทรงไม่ได้ พยายามตัดแต่งเป็นทรงเพราะว่าเราสวนเราเล็กนะคะพยายามปลูกหลายๆ หลายๆอย่างเพื่อการเรียนรู้นะคะ อันไหนที่ปลูกได้อยู่กับเราได้เราก็ดูแลเขาต่อไปเนาะ อันไหนที่อยู่กับเราไม่ได้ก็ปล่อยเขาไป เราจะหาทุกอย่างเข้ามาปลูกนะคะ ถ้าเขาชอบอยู่กับเราก็อยู่นะคะเขาไม่อยู่ก็ หาอันใหม่มาเรื่อยๆวันนี้เราก็มาถ่ายคลิปสั้นๆเหมือนเดิมนะคะมารีวิวต้นฟิกให้ดูนะคะ รีวิวฟิกกับลูกฟิกให้ดูเนาะ ของเราจะปลูกหลายๆอย่างเนาะ ขอบคุณทุกการ สนับสนุนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เราถ้าชอบคลิปเราก็กดไลค์ให้เราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ เราขอจบไว้ตรงนี้นะคะสวัสดีค่ะ